เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว เกียร์อะไรเนี่ย
เดี๋ยวหนึ่งหนึ่งอะไรตัดไปเลย
พร้อมไหมครับพร้อมไหมครับ เอาไม่เปิด ขาตั้งขาตั้ง ออฟลันพร้อม
ไม่ติด ไปไป
ไป
ได้วะได้วะ
ลอยลอย
ตั้งตั้งตั้ง
ยกยกยก ดึงลำไว้เออดึงลำไว้งั้นแหละ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว มาฝั่งนี้พี่
พี่เร่ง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  เรียบร้อย มาเลยครับมาเลยครับ เสียอิฟ
ดูพวกเราด้วยมั้ง
ฮะ ไปขี่ใครใคร
เอาเปล่า
ซีเอฟไหวเปล่าเปลี่ยน
นะ
ขึ้นมาเลยเร็ว
สองคันละไหวเปล่า
เดี๋ยวจะไปขับให้
เอาละครับไม่มีใครได้เปรียบไม่มีใครเสียเปรียบยังอีกครับยังยืนมองอีก
ว่ากลับไปแก้มือใหม่เปล่า
พอแล้ว
กลับไปใหม่เลยเบิร์ตหันกลับเลยชุดใหม่
ชุดมาใหม่ชุดตั้งแต่แรกมาเลย
ชุดใหม่ง่ายกว่า เหนื่อย ชุดใหม่ง่ายกว่าหักขวาไปเลย
ยกสองทีรู้เรื่องนะ
พอแล้วไม่ต้องไปแล้ว
หายดีอยู่แล้วเสียงใสแล้วเมื่อวานนะไอ้เมื่อเช้านี่ไง ภาคยานไง
ใครขี่มั่งเหรอเราเหนื่อยแย่แล้วเนาะ
ผมยังไม่เหนื่อยเลย เรียกนะถ้าใครอยาก
เยี่ยมมา
มา
เรียกนะถ้าไม่ขับไม่ไหวกันนะ
ถ้าไม่ไหวก็บอกแค่นั้นแหละ
ตั้งลำตั้งลำตรงๆไหมตั้งลำตรงๆ
ไหวเปล่าไม่ไหวบอก
สองสามศูนย์ไม่ใช่แค่นี้ ใช่ไหม
ไม่ใช่ทางนู้นในรถ
ซี เอฟ หลุนลม
เอา
หมดแรง
ถ้ายงเอถ้าล้มบ่อยๆหมดเลยถ้าล้มบ่อยๆนะหมดแรง
เฮ้ยเดี๋ยวผมไปงัดคันเกียร์ขึ้นกลับก่อนกลับยัง
ฮะ
ไปไปง่ายคันเกียร์เลย
เดี๋ยวไปงัดเกียร์ก่อนเดี๋ยวเขาไปไม่ได้ไปเขา
เกมก็ถามว่า ซี เอส ทำไมล้มความล้มหงาย
อ๋อ
มีคันล่าง
อ๋อล้อมันไม่ค่อยดี
คันล่าง ล้มไปเข้าล้มไปเข้า ไปไปขี่เขาที่ไหน ซี เอฟ ล่างนะ
แล้วต้องให้เขาเรียกก่อน
เอียงมันขึ้นมาแล้วเอียงขึ้นมาแล้วนะ
เอาคาร์ดหมดสมั่งเก้าสาม
เออค่อยๆกอมากอกอกอโอ้โหเรียบร้อยไปเลย
จมไปแล้ว เฮ้ยมาแล้ว
เอ อเออเออ
ยก ยก
สุดติง
ยก
จอดจอดพักก่อนชิวชิวจอดพัก
ได้ถอยหลังถอยหลังกลับลำเลยกลับลำไปเช็คใหม่กลับลำไปเช็คใหม่เลย
ดึงล้อให้
กลับลำใหม่เลยง่ายกว่า
เอา ค่อยๆค่อยๆค่อยๆ เออสวย หงาย
ยก
เอ้
ยก
ย
เซลฟี่เซลฟี่
ชุด เซลฟี่ด่วน
ไหวเปล่า
เร็ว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 
ไม่ใช่แกล้งแล้วอันนี้ไม่แกล้งแล้ว
มา มาแล้วมาแล้ว
เฮ้ยเราเราตั้งชื่อเนินอะไรดีวะเนินกอไผ่เนินกอไผ่
อะไรวะ
อะไรวะนะ เอาลงไปไหม
อะไรวะรถ
ลงไปไหมลงไปไหม
เกียร์อะไรอะ มันเกียร์สองเลย
คนก็ไปสล้วนแหละ
เอาไหมลงไปไหม
ลงไปไหม
ลงแล้วลงแล้ว
กลับลำพร้อม
จีนี่ขึ้นมาเลย
เรียบร้อย
ทำอะไรกัน ให้ดูรูอะไรไม่รู้เนี่ยรูอะไรไม่รู้เนี่ย
ดูแล้วคุณไหนไม่รู้
ใจเย็นใจเย็น ขึ้นมาเลยเข้าช่องกลาง ใจเย็นใจเย็นใจเย็น ใจเย็นอย่าเพิ่งขึ้น กระตุกกระตุกไว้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  ใจเย็นใจเย็นใจเย็น เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวอย่าเพิ่งอย่าเพิ่งใจเย็น พี่ลงไปเทคใหม่เลยเอาขึ้นมาเลยนะ เอาขึ้นมาเลยมั้ง เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวใจเย็นใจเย็นอย่าเพิ่งอย่าเพิ่ง โอ้มันต้องนั่งมันต้องนั่ง ดับเครื่อง มาถึง
ยกมาไง มายกมาหลายรอบแล้ว
มาเร็วจ้าอ้ำ
กันแล้ว
จ้าอ้ำมาเร็ว พักก่อนพักก่อน แขวนท้องแขวนท้องแขวน
มา ช่วยมั่ง
เดี๋ยวใจเย็น ได้ทุกคนไม่ต้องรีบ
มามามาเดี๋ยวขับให้
ค่อยๆกอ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 เออเออค่อยๆกอค่อยๆกอค่อยๆค่อยๆ โอเค โอ้ย เบาเบาเบา
ปอบสวยปอบสวย
โอ้มันก็จะจับลอยน้องทำไมก็ไม่ได้
ทีมงานอะไรพันเดินป่าได้ทำการบันทึกวิดีโอนี้เรียบร้อย
ตากล้องเพียบเลยครับ
ลองซ้ำมาเนี่ย
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเบรกเบรกเบรกไว้ก่อนช่วยช่วยช่วยหน่อยช่วยหน่อย
ผมไม่มีหน้าที่จะช่วยเหลือใคร
ผมถือกล้องอยู่ใช่ไหม
มึงไม่ช่วยเขานะเดี๋ยวเขาจะพาไปเชือดนะ
เสียเอฟมาแล้วเสียเอฟ กระตุกไว้กระตุกไว้เบิ้ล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  เอาละเอาละเอาละ
หลับเก็บเสียเอฟนะครับ
ไหวไหมไม่ไหวมั้ง เออ ถ้าไม่ไหวแล้วขับให้มาไหวมั้ง ไหวไหม
ล็อกไปแล้ว
เฮ้ยสิง
เก็บเสียเอฟนะครับคันนี้ แบบหงายนะครับเอาเปลี่ยนมือขับแล้ว
ช่างอามลงลงไปเทคมาใหม่ก็ได้มั้ง
โอ้ยเรียบร้อยครับ
โอ้ยไหวลมมันถีนี่แก
ไปไป
หัวเปียกครับเจ้าของ
อะไรวะเกสเฮ้ยเด็กสีสัตว์ให้คนอื่นขี่รถขึ้นให้เนี่ยนะ
จำได้แล้วจำจำเสียงภาคได้
แรงแรงแรง
ไอ้
จำเสียงภาคได้
วัดกระชายดำเนินเกียงกันเหมือนนั้นที่ขี่ขึ้นเขาภาคอยู่
ใช่ป่ะ
จำเสียงได้จำเนียงนี่เลย
ถ้าเวฟขึ้นไปก่อนนี่มึงโดนยับเลย
เนินเกียงกันเนินเกียงกันที่ที่เอียงขึ้นไม่ได้ ร้อยห้าสิบ บี เอฟ ขึ้นไม่ได้
เป็นไงลูกพี่
ใครขึ้น
ชิวชิว ถ่ายลูกพี่หน่อยดิเดี๋ยวตีสัตว์จะพาเราไปเชือด
นี่ครับ
อ่าลูกพี่ตีสัตว์ก็จะพาไปเชือดนะครับเรื่องเรื่องอ่ะ ปีหน้าปีหน้าปีหน้า
เราไปขี่กันแบบ
ไฟพลังเหลือ
ยกยกยก
ยกมันไปแล้วไม่ปล่อยมันไม่ยอมไม่ยอม
เออยอมก่อนปล่อยให้ยอมก่อน
เอ้
ไกลไปหน่อย
ยังยังไม่ช่วยอีกยัง
เฮ้ยปล่อยให้ยอมก่อน
ไม่แต่ว่า เอส สี่ แล้วขึ้นเขาบอกขึ้นอีกเนินนึงแล้วได้หมดสุดแล้วแล้วไป เอส สี่
ไม่รู้ว่าทันไหมแต่กดไปแล้ว
แต่เราว่าขอเขาขึ้น เอส สี่ ด้วยเนาะ
ขอเขาขึ้น
ขอเขาขึ้น พลังเหลือ
เอส สี่ แล้ว เอส สี่
กองเยอะ
ขนาดแล้วใส่เสื้อไม้ไม้ไม้ไผ่ทิ่มแขนกูเลือดเลย เขาไม่โดนอะไรเลย
เราใหญ่เลยไป
พักก่อนพักก่อนก็ได้พักก่อนใจเย็น
กูไม่เชื่อ
ค่อยๆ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 ดูไปนั่งปลายมันก็หงายเอง ไปนั่งอยู่ปลายมันโคนนู่นน่ะ
เอ้ยเสียงขาว
อันนี้เขาเรียกเนินอะไรอันนี้เรียกเนินอะไร
เนินเซลฟี่ ใครจะล้มจะคว่ำจะหงายปล่อย
มาแล้วครับมาแล้ว มาแล้วครับ เฮ้ย แม่ท่าสวยท่าสวย
จับขาไว้ก่อนแล้วเมื่อกี้ แกหมดโลกเหรอ
ไม่อยากจะบอกชื่อแก๊งเลยจำได้ป่ะคำนี้
คันเลอร์นะครับคันนี้ สองสอง
เฮ้ยได้ได้ไปเลย
ได้ได้ได้
ลองเลย
เวฟเวิร์กอะไรขึ้นได้หมดแล้วอันกิโลกิโล
อ๋อ
เฮ้ยคันลงมาครบยัง
ลงเนินแล้วมันล้ม
ครบยัง อันเลยขึ้นมา
หมอใหม่หมอใหม่หมอคาใจ
อันไม่เต็มว่ะ
ฮะ
อันไม่เต็ม
ไม่เต็มเหรอ
ลงไปช่วยเหลือ
บ้าชิบหาย
คือถ้าเกิดขึ้นมาไม่ถึงนี่ไม่มีใครช่วยนะครับด้านล่าง
มีใครลงไปวะ
เฮ้ยใครลงไปเอามาใหม่แล้วนะ
นะครับกองซ้ำนะครับ
กองซ้
รูปนี้
กล้องเพียบครับเนินนี้โอ้โห กล้องเป็นสิบ เดี๋ยวเดี๋ยวสัมภาษณ์ เป็นไง เหนื่อยยัง
ไม่เหนื่อยครับ
ไม่เหนื่อยไหม
ไม่เหนื่อย
สำหรับใครที่อยากจะแก้มือรีบลงเลยครับ
แต่แต่ แบบคือแบบว่าดอกดอกยางมันเต็มไงเต็มเพราะว่าเต็มพอจิกปุ๊บโยก
เขาบอกมีมีมีเนินหมดแล้ว ไอ้คนอากีฬานะมันบอกว่ามีเนินหมดแล้วอย่างเงี้ย อากีฬามีคนเดียว
อ่ะคันแรกขึ้นไม่ได้นะเที่ยวแรกเดี๋ยวมาดูนี่มันจะขึ้นได้คันต่อไปมันจะอยู่ที่คนหรืออยู่ที่รถ
เมื่อกี้ลูกโตไปหน่อยมั้ง
ยอมใจก่อนเนี่ย
ลงไปนี่นะใครไปต่อ เอส สี่ก็ไปไม่ต่อ เอส สี่ก็ออก
ผม
ขึ้นมาเลยขึ้นมาเลย
ขี่มาวันนี้เพิ่งเจเจหนึ่งเนี่ย
ค่อยๆค่อยๆค่อยๆเข้าได้ว่ะได้ว่ะ
แรกยังมีโหนกมีเนินเนี่ย
ต่อขึ้นมาเลยต่อขึ้นมาเลยต่อขึ้นได้
ได้ช็อตเยอะดีว่ะเนินเนี้ย
ก่อนจะขึ้นเนี่ยมีต้องมีรากไม้
ได้เลยเราต้องไปเซฮันเอฟสี่ดิเรื่องเอาดีวะกี่โมงแล้วไอ้เจ๊กี่โมงแล้วพี่กี่โมงแล้ว เอฟสี่วะเอฟสี่วะ
ลอยทั้งตัวเลย
เหลือคันเดียววะเหลือคันเดียว
หาย
เหลือคนทีมนั่น
เฮ้ยแรงนะ
ไม่เป็นไรครับใครอ่ะ
เบิร์ดขึ้นเบิร์ดขึ้นเบิร์ดขึ้นแล้วเบิร์ดขึ้นลงลงลง
ลงมาส่งมา
ลงไม่ส่งจากล่างมา
เบิร์ดกี่เลยเบิร์ดกี่เลย
อย่างนี้ไม่เอาอย่างนี้ไม่เอา หูกองเชียร์ ดูกองเชียร์กองเชียร์หรือกองซ้ำเติมมัน
เดินขึ้นมาเดินขึ้นมา
อารมณ์นี่เฮ้
เดินมาเดินมา
มีเฮ่ด้วยสีสันลมเฮ่ดูลายต้นไม้
อ้าวจะเอาไม่ขี่มา
ให้เจ้าของรถไปขี่ให้เจ้าของรถไปขี่ เจ้าของรถไปขี่เจ้าของรถมันบอกหกสามข้องใจเมื่อกี้นี่เดิมๆขี่ขึ้นไม่ได้
ใช้คำว่าเราใช้คำว่าเรานี่เขาเรียกชื่อว่าเดินให้กำลังใจ
อย่าบอกอย่าอย่าอย่าว่าแขกเลยกูก็หาย
ชัดชัดชัดพูด
ฮะ รัดแต่อย่างนี้เราไม่ขึ้นไม่ได้มั้ง
ขึ้นได้ขึ้นไปจอดไปแล้วเมื่อกี้
สีสัตว์นะครับ
คุยเขาไม่รู้
นะครับ
นิ่มๆครับนิ่มๆครับโอ้ ไปแล้ว สุดยอด
ไม่มีสีสันเลยนะครับสำหรับคันเมื่อกี้
อันนี้ไอ้สองสามศูนย์ตัวอาร์ป่ะ
ตัวอาร์เป็นรถที่ดี
มาแล้วมาแล้วมาแล้วผายมาแล้วผายมาแล้วเออ เออ เออ
ติดที่เดิมนะครับ
ที่เดิม
โอเคแล้วครับมาถึงนี่ถือว่ารอดแล้วครับ เลี้ยงมาช่วยกันนะครับ
เข้าร่องใหญ่
เออ
มาเลยครับ
หน้าลงมา
ครับ